มิติโลกค่ำคืนนี้นะครับมีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับการค้าชายแดนแล้วก็การค้าผ่านแดนเนี่ยมาฝากกันอีกแล้ว
ครับ ครับ
คือพี่ชิปเองเนี่ยไปมาทุกชายแดนแล้วก็ว่าได้นะฮะก่อนหน้านี้พาเราไปตรงชายแดนสปป.ลาว
อ่า ครับ ใช่
มีปลายชายแดนของกัมพูชาคราวนี้ไปไหนครับ
ครับ ดูเลยฮะชายแดนไทยมาเลเซียแต่ความจริงถ้าจะไปให้หมดคงตรงยากนะครับเพราะว่าเรามีชายแดน90กว่าชายแดนนะครับเป็นด่านชายแดนนะตอนนี้ก็เปิดประมาณสัก47ด่านด้วยกัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากจะเกาะติดก็คงเกาะติดได้ทุกวัน แต่ว่าประเด็นสำคัญคือเอาเฉพาะภาคก่อนก็แล้วกัน
ครับ
อย่างกับภาคใต้เนี่ยนะครับต้องถือว่าการค้าชายแดนกับไทยมาเลเซียเนี่ย มากกว่าชายแดนด้านอื่นของประเทศไทยนะเมื่อเทียบเพื่อนบ้านเนี่ย
อ๋อคือ ในแง่มูลค่าการค้า
ใช่
ไม่มีภาคไหนที่การค้าชายแดนจะมากเท่ากับภาคใต้
ครับ อันนี้น่าสนใจอันที่สำคัญก็คือว่ามูลค่าการค้าเฉพาะ8เดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ด้านนี้นะครับมาเลเซียเนี่ย200,000 กว่าล้านนะ
โอ้โห
เพิ่มขึ้นโอ้โหมากมายมหาศาลนะครับเพิ่มขึ้นถึง 37% นะครับเมื่อเทียบจากปีที่แล้วแล้วก็คิดว่าการส่งออกของไทยเราก็ยังได้ดุลการค้ามากกว่า
ครับ
16,000 กว่าล้านบาทนะ
แต่เอ๊ะตอนนี้ชายแดนไทยเองอย่างฝั่งที่อยู่กับฝั่งมาเลเซียเนี่ยเปิดครบทุกด่านหรือยังฮะ
ครับ ครับ ยังครับความจริงแล้วไทยเองนี่นะฮะเป็นฝ่ายปิดพรมแดนก่อนนะ ที่ narathiwat ที่ผมไป3ด่านด้วยกันไม่ว่าที่ด่านบูเกตาเนี่ยนะครับซึ่งอยู่เป็นด่านแรกก็ว่าได้
อ๋อ ครับ
เรามาด้วยสุไหงโกลกแล้วก็ที่ตากใบนี่นะครับตอนนี้เปิดแค่ที่สุไหงโกลกที่เดียว นะครับก็เนื่องจากว่าขณะนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ท่านลงพื้นที่
ครับ
ท่านพยายามที่จะกดดันให้วันที่1พฤศจิกายนเนี่ยเป็นวันเปิดด่านชายแดนตรงนี้ให้ได้ก่อน
นอกจากการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยไม่กักตัวแล้วประเทศไทยเองตรงชายแดนอยากจะเปิดการค้าให้กว้างขึ้น
ครับ ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นไปฟังเหตุผลว่าทำไมท่าน รองนายกรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จึงต้องการที่จะผลักดันให้เปิดได้ในวันที่1พฤศจิกายนนี้ครับ
ครับ
มีประเด็นสำคัญที่ขอเรียนให้ทราบก็คือว่าประเด็นที่หนึ่ง ในเรื่องของ การเปิดด่าน ที่จังหวัดนราธิวาส เพิ่มเติม2ด่าน คือด่านตากใบกับด่านบูเกตาซึ่ง ทั้งสองด่านนี้ ได้มีการปิด มาตั้งแต่วันที่ 21 เมษายนปีที่แล้วโดย จังหวัดนราธิวาสเป็นผู้สั่งปิดในฐานะคณะกรรมการโรคติดต่อ จังหวัดแต่มาถึงขณะนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดค่อยๆคลี่คลายขึ้น จึงมีความเห็นว่าควรจะได้เปิดด่าน2ด่านนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้การค้าชายแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียเดินหน้า คล่องตัวขึ้น และจะเป็นช่องทางในการนำรายได้เข้าประเทศเพิ่มเติม จังหวัดนราธิวาสจึงได้รายงานให้ที่ประชุมทราบว่า พร้อมที่จะเปิดด่านตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นต้นไป แต่การเปิดด่านจะดำเนินการได้นั้นจะต้อง ได้รับความเห็นชอบจากทางฝั่งมาเลเซียด้วย ซึ่งที่ประชุมวันนี้จึงได้มอบหมายให้ 1. จังหวัดนราธิวาสได้เตรียมความพร้อมในส่วนของฝั่งไทย และ 2. ให้ทูตพาณิชย์ไทยประจำมาเลเซียได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ในฝั่งมาเล เพื่อที่จะได้เตรียมการในการเปิดด่านและกำหนดวันเวลาที่สอดคล้องต้องกัน
ท่านอธิบดีครับ
ครับผม
การค้าชายแดนระหว่างไทยกับมาเลเซียนี่ต้องถือว่าเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับชายแดนเพื่อนบ้านทั้งหมดนี่นะครับ ท่านคิดว่าเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้การค้าระหว่างไทยกับมาเลเซียมากกว่าด่านชายแดนอื่น
ถ้าดูปัจจัยทางเศรษฐกิจตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามาเลเซียเนี่ย
ๆอืม ครับ
นะครับก็พูดง่ายๆว่าก็โดดเด่นกว่าประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆ
อืม ครับ
นะครับนอกจากนั้นผมก็คิดว่าในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับความสัมพันธ์ที่เรามีกันมาอย่างยาวนาน
ใช่ใช่
นะครับถ้าพูดถึงการค้าชายแดนมาเลเซียทุกคนจะนึกถึงเลยหาดใหญ่
ครับ ใช่
เรื่องท่องเที่ยวแน่นอนครับมันก็แปรผันตรงกับเรื่องของการค้าการขาย
อืม ครับครับ
ผมว่ามันก็เป็นปัจจัยเรียกว่าโมเมนตัมในทางบวกที่ทำให้การค้าชายแดนของ
อา ครับ
ไทยกับมาเลเซีย
ใช่
นะครับก็มีการเจริญเติบโตกันมาอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องครับผม
ครับอีกตัวแปรหนึ่งอาจเป็นเพราะว่าจากมาเลเซียเราสามารถส่งผ่านแดนไปสิงคโปร์ด้วย
ถูกต้องครับเนื่องจากตัวเลขเนี่ยเรารวมเรื่องของการค้าผ่านแดนไปด้วย
ใช่ๆสินค้าอะไรไหมครับที่เราคิดว่ามีศักยภาพมาก
ผมก็คิดว่าเป็นพวกสินค้าเกษตรนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าเกษตรแปรรูป
เกษตร ครับ โอ้
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลเองเนี่ยนะครับก็พยายามผลักดันนะครับเพราะว่าเกษตรแปรรูปเนี่ยผมมองว่านะครับมันถึง
ครับ อืม
SME
อืม
มันถึงเกษตรกรจริงๆ
ใช่มุมมองของคนภายนอกคนทั่วไปก็ว่าได้
ครับ
เราก็มองว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยอาจจะเป็นปัญหาเรื่องความมั่นคง
ครับ
เวลาเดินทางไปไหนมาไหนยังต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง
ใช่ครับผม
อันนี้มีส่วนไหมครับในการที่จะทำให้การค้าการขายมันชะงักลงหรือว่ามีเหตุผลไหมครับ
ครับก็มีบ้างนะครับผมแต่ที่ผ่านมาเนี่ยทราบได้ว่าทางผู้ประกอบการเองก็ปรับตัวนะครับเมื่อมันค้าปกติไม่ได้ก็เป็นเรื่องของการค้าออนไลน์
อืม อืม ครับ อืม โอ
วันนี้เหมือน้กันที่เราจะมาเนี่ยเราก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องของการค้าออนไลน์
ครับ อาๆ อ๋อครับ
นะครับของผู้ประกอบการก็คือว่าพูดง่ายๆคนไม่เข้ามาซื้อ
ครับ
ก็ขายทางออนไลน์
อา
นะดังนั้นเราก็ต้องมาช่วยในการ support ในการขายออนไลน์ก็ต้องมีการพูดคุยกับ
ครับ อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผมยกตัวอย่างเช่นบริษัทไปรษณีย์ไทย
ครับ อ๋อไปรษณีย์ไทย
นะครับที่จะต้องเข้ามาดูในเรื่องของการทำส่งเสริมการขาย
อา
นะครับลดต้นทุนนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญ
โอ้ จังหวัดนราธิวาสนั้นมี3ด่านชายแดนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตากใบที่สุไหงโกลกที่นี่คือบูเกตานะครับคำว่าบูเกะก็มาจากคำว่าบูคิดที่แปลว่าภูเขานั่นเองครับจะเห็นนะครับว่าเรามีเส้นทางการจราจรที่แตกต่างกันระหว่างฝั่งไทยกับมาเลเซียนะครับมาเลเซียเขาใช้สีขาวพอเข้าฝั่งไทยก็ เป็นสีเหลืองไปนะครับตรงนี้เป็นอาจจะถือได้ว่าเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำโกโลกนะครับเพราะว่าภูเขาสันเกลาคีรีอยู่ไม่ไกลต้องถือเป็นด่านแรกเลยแล้วก็เป็นด่านที่อยู่ใกล้ปีนังมากที่สุดด้วยฝั่งมาเลเซียเราจะเห็นว่า สถานที่ค่อนข้างจะโออาใหญ่โตที่นั่นเป็นคอมเพล็กซ์พูดง่ายๆก็คือว่าเป็นศูนย์ราชการนะครับขณะที่ฝั่งไทยเราขณะนี้ก็ยังมีแผนพัฒนาระยะที่ 4 ซึ่งจะมีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานอีกมากมายนะครับ
จุดเริ่มต้นของการสร้างด่าน
ครับ
ก็คือ มันเป็นการ ประชุมร่วมกันระหว่าง
ไทยมาเล
ประเทศไทยมาเลเซียและก็อินโดนีเซียเพื่อที่จะ ให้ทำให้ภูมิภาคนี้เป็น
ครับ
ศูนย์กลางทางการค้า
โอ้เหรอฮะ
สำหรับมาลายูอินโดนีเซียเมื่อปี 40 เขาเริ่มต้นเขาเป็นคนเริ่มต้นก่อนว่าอยากให้คล้ายๆว่าเป็นฮับ
ครับ โอ้ครับ
เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคตรงนี้อันนั้นคือแนวคิดเดิมนะครับ
แนวคิดมันซ้ำซ้อนไหมครับพูดถึงมุมมองคนภายนอกก่อนนะครับเพราะว่า
ครับครับ
ด่านโกลกก็อยู่ตรงนี้
ครับ
ด่านตรงนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ไกลกันมากนะ
มันแยกกันโดยชัดเจนอยู่แล้วนะฮะเรียกว่า
ครับ
ด่านตากใบด่านโกลกด่านบูเกตาบูเกตาเนี่ย
อือฮึ
มาก่อนด่านบูเกตาเนี่ยมันเป็นด่านแรก
ครับ อ่า
แล้วก็ด่านโกลกด่านที่2ด่านที่3คือด่านตากใบ
โอ้ครับ
ทีนี้ ถนนเนี่ยตรงจุดนี้มันใกล้กับ
อือฮึ
ท่าเรือปีนังมากกว่า 3ด่านนั้น
โอ้ครับ
นะครับเขาก็เลยมองว่าตรงนี้น่าจะเป็น
อ่า
จุดที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
ก็เลยมีการลงทุน ก่อสร้างอะไรกันใหญ่โตนะครับถนนฝั่งโน้นจะดีกว่าที่จะทางไปโกลก
อืม โอ้ครับ
เพราะว่าไปถึงโกลกนี่จะแคบมากเลยแต่ตรงนี้ถนนก็ดีมาก
ไปถึงใช่ใช่ โอ้นักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวส่วนมาก
ครับ
เขาจะไปที่โกลก
โกลกเนาะ
ครับเพราะโกลกมีสถานบันเทิง
โอ้ครับ
<laughs> ทางเราไม่มีสถานบันเทิง
เมื่อเทียบโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยถนนหนทางเรื่องจุด
ของเราดีกว่า
ดีกว่านะ
ครับ
ตรงนี้คือด่านสุไหงโกลกตรงนู้นคือรัฐกลันตันเรื่องของแนวคิดในการบริหารจัดการด่านแห่งนี้นะครับต้องถือว่าในด่านวันลบเนี่ยเป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นนายด่านนักพัฒนานะครับตัวอย่างหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นความคิดริเริ่มก็คือเรื่องของข้อมือใช่ไหมครับ
ก็มีครับ cable tie ครับ
เคเบิลไทยนะครับ
ใช่ครับแก้ปัญหาการร้องเรียนของประชาชน
ครับ คนไทย
ชาวคนไทยชาวสุไหงโกลกเพราะกลัวโควิดจากคนมาเลเซียคนขับรถยานพาหนะมาเลเซียที่มารับสินค้าจากฝั่งไทย
ครับ ครับ เวลาคนเข้ามานี่เขาแปลกใจไหมครับมาออะไรมาติดฉันเนี่ย
เรา
<laughs> เขาจะงงไหมครับ
<laughs> เขายอมรับตอนแรกเขาก็ไม่พอใจเท่าไหร่แต่เขาก็ยอมรับว่าทางเรามีปัญหาคุณออกไปแล้วเผื่อเนี่ยจอดที่ลานคุณแอบไปกินข้างนอก
ยอมรับเลย อ๋อครับ อ่า อ่า
บางทีมีญาติเยอะมารับไปแล้วคนในพื้นที่เขาไม่สบายใจเพราะว่า
ครับ
คือมาเลเซียเนี่ยมีคนติดโควิดมากกว่าเราประชาชนเขาประมาณ33ล้านใช่ไหม
ครับ
แต่พอคนติดวันประมาณ10,000กว่าคนถึง 20,000ใช่ไหม
โอ้ แล้วเขาจะมีสิทธิ์ไปฉีกออกแล้วก็มาทำใหม่ได้ไหมครับมาแปะใหม่
ไม่ได้ครับจะตัดออกต่อเมื่อให้เจ้าที่ศุลกากรตรงขาออกก็ต้องโชว์
อ๋อครับ
ว่าตัวมีสายรัดตัว CQ มีหมายเลขนะครับข้อมูลเราตรงนี้จะลงระบบ
อ่า ครับ
แล้วไปลิงก์ฝั่งนู้น จะรู้ละในกอ
อืม ครับ
ใช้หมายเลขอะไร นะขาออกเป็นไง
นะ ที่ผ่านมาไม่เคยมีใครปฏิเสธฝ่าฝืนเลยใช่ไหมครับ
มีครับ
มีเหรอ
มีครับแหกตัดครับ
<laughs> ทำยังไงครับ ตัดทิ้งเหมือนกันมี
จริงครับจริงครับ
โอ้ครับ
แล้วเราก็ไปเสร็จการเข้าประเทศ10 30 วันแต่ก่อนออกมาตรการเราต้องประชุม
ครับ อืม
กับผู้ประกอบการก่อน
ครับ
นะฮะนำเข้าผู้ประกอบการนำเข้าส่งออก
ฝั่งนู้นด้วยได้ไหมฝั่งมาเลเซีย
ฮะ ใช่ครับ
อ๋อแล้วทางเขาทำแบบเราไหมครับ
ตอนนี้เขาไม่ให้รถไทยข้ามไปฝั่งมาเลเซียตั้งแต่เกิดโควิดเมื่อเดือนมีนา
นั่นน่ะสิโอ้ใช่ใช่ ครับ
63มีแต่รถมาเลเซียเข้าฝั่งไทย
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับ
ถ้ารถมาเลเซียเข้ามาถึงมารับสินค้าจากฝั่งไทยไป
อ่า
มาขนส่งเท่ากับว่าเรามีการจ้างแรงงานเพิ่มขึ้น
โอ
แรง้งานเพราะที่นี่มันไม่ใช้เครื่องจักรใช้แรงคนแบกของขึ้นรถลงจากรถนะครับ
คิดในแง่ดี ครับ อืม ครับ ครับ อ่า
เท่ากับเป็นการจ้างงานมูลค่านำเข้าส่งออกยอดส่งออกแล้วก็เพิ่มขึ้น
ครับ
ตั้งแต่1 ตุลา
อืม
นะครับ 63 ถึงกันยา
ครับ
64เนี่ยครับ ก็เพิ่มไป 1,450 ล้าน
ถือว่า
เพิ่มมา 80% มีเครื่องเอ็กซเรย์ครับ
เอ็กซเรย์นะฮะ
เอ็กซเรย์ครับเป็น mobile เอ็กซเรย์ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ประมาณ10 ปีแล้วครับ
ใช้มา10 ปีแล้วเหรอฮะโอ้มูลค่า200
ครับ
ล้านนะขั้นต่ำเนาะ
200 ล้านครับ
ครับเป็นเทคโนโลยีของประเทศไหนครับเนี่ยพอทราบไหมครับ
ประเทศจีนครับ
ประเทศจีนอ๋อครับ ปกติด่านเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ตอนนี้7 โมงเช้าถึง1 ทุ่มครับ
7 โมงเช้า ถึง1 ทุ่ม
นะถ้าเวลาปกติของด่านปกติก็ต้องตี 5ถึง 3 ทุ่มที่นี่นะฮะ
ใช่ครับ โอ้ครับเห็นว่าที่นี่อายุเก่าแก่เป็น100 ปีหรือยังฮะ
ตัวสำนักงานด่านศุลกากรตั้งมา90
ครับ
ปีแล้วครับ
90 ปีมีสวน90 ปีด่านโกลกเห็นว่ามีการ
ประกวดชื่อตั้งชื่อ
ครับ
สวนหน่อย
แล้วให้รางวัลเป็นอะไรครับเนี่ย
จักรยาน
<laughs> จักรยาน
จักรยาน
<laughs> มีรางวัลเดียวเลยนะ
รางวัลเดียวครับ
อ๋อพูดถึงจักรยานเห็นว่าตัวนี้เป็นที่รถไฟสมัยรัชกาลที่6
ครับ ตรงนี้เราเช่า ปัจจุบันตรงที่ด่านเราเช่าการรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ครับ
มีรถไฟมียังใช้ได้อยู่ใช่ไหมทางนู้นนะ
แล้วมีทางรถไฟครับไปตรงลันตูปัญญังอะครับเข้าไป
ลันตูปัญญัง
สมัยก่อนเพิ่งฮะ
ครับ
สมัยก่อนมันมีขบวนรถสินค้าขบวนผู้โดยสารไปถึงมาเลเซียเลยครับ
โอ้ แต่วันนี้ไม่ได้ไปแล้ว
วันนี้ไม่ได้ไปครับ
ยกเลิกแล้วใช่ไหมที่นี่คือด่านการค้าชายแดนตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งจะเห็นว่ามีการแต่งแต้มสีสันเพื่อสร้างแลนด์มาร์คให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ด้วยนะครับท่านดรครับนี่ถือว่าเป็นหลักเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ย
ในหลักหมุดเขตแดน
ผมว่ามันเป็นหลักเขตแดนหลักเดียวที่มันอยู่ในเนี่ยระบบระบายน้ำเนี่ย
ครับ โอ้โห
ถือเป็น unseen ของตากใบได้อย่างหนึ่งนะ
ครับ
ผมก็แต่ในประเทศไทยนี่มีหลักเดียวที่เคยเห็น <laughs> ที่อยู่ในเนี้ย
ครับเห็นท่านมีนโยบายว่าจะจัดมหกรรมไตรกีฬาระหว่างประเทศเลยนะครับ
แต่เดิมให้ช่วงนั้นเนี่ยช่วงนั้นแหละเราต้องการจะ
ครับ
ดึงให้มันมีพลวัตด้านการท่องเที่ยวจะได้มีรายได้
ครับ อืม
เรารู้กันอยู่ว่าการส่งออก
ครับ
กับการท่องเที่ยวเป็นรายได้หลัก ใช่ไหมที่นี่
อ่า
เราก็เลยจะจัดกิจกรรมเรามีการคุยกันระหว่าง
ครับ
ผู้นำศาสนาในพื้นที่
ครับ
นะฮะถามความเห็นชาวบ้านว่าถ้าเราจะจัดกีฬาอย่างเงี้ย
อือฮึ
เห็นด้วยไหมเพราะเราจะดึงเรื่องการท่องเที่ยวเราก็ดึงศักยภาพของหน่วยงานของรัฐเช่น อำเภอ
อ่า
อส.
อืม
หน่วยงานความมั่นคงทหาร
ครับ
กำลังทุกคนเราก็จะได้ใช้งบประมาณอยู่นิดเดียวแทบจะไม่ได้ใช้เลย
โอ้ อันนี้เราชวนฝั่งมาเลเซียด้วยใช่ไหมครับหรือเปล่าโอ้ชวนด้วย
ชวนครับ เพราะทุกคนเนี่ยก็จะมาช่วยเรา
ครับ
มาทำเรื่องการท่องเที่ยว
อืมฮึอืมฮึ
นะฮะระยะเวลาที่อย่างน้อยๆช่วงก่อนจัดเนี่ยสักเดือนที่คนจะต้องหลั่งไหลเข้ามาฝึกเนี่ย
ครับ
มันก็ช่วยเรื่องของ
กิจกรรมท่องเที่ยวได้ด้วย
การท่องเที่ยว
โรงแรมที่พัก
ใช่ครับโรงแรมที่พักก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือ
อ๋อ ครับ
มันสื่อถึงว่าที่เราจัดกิจกรรมอย่างนี้ได้เนี่ย
ครับ
แสดงว่า เราที่เนี่ยมันปลอดภัยสถานการณ์มัน
สถานการณ์ ปลอดภัย มาเที่ยวได้เรื่องของความสะอาดในบริเวณปากน้ำแห่งนี้นี่ใช่ไหมครับ
อ๋อ
ทำยังไงครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของการร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อม
ครับ
ใช้กลุ่มของการประสานงานชายแดน
ครับ
ใช่ไหมสร้างความเข้าใจ
อืม อือฮึ
แล้วก็ดึงท่านโต๊ะอิหมัม
ครับ
ให้ช่วยพูดให้ช่วย บอกสิ่งดีๆพวกนี้ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลเนี่ย
อืม
กุ้งหอยปูปลาเนี่ยที่อยู่ตามชายทะเลเนี่ย
ครับ อา
มันก็มีความปนเปื้อนใช่ไหมเราเพราะฉะนั้นเราต้องลดการทิ้งขยะลงในแม่น้ำคูคลองที่มันจะไหลออกไปที่ปากอ่าว
อะฮะ ครับ
ไปสู่แหล่ง กุ้งหอยปูปลาแหล่งอาศัย
อืม
เราก็ทำใช้ไปแล้วเวลา1 ปีอันนี้เนี่ยเครดิตเนี่ยอย่ามองว่าเป็นของผม
ครับ
เป็นการเจรจาพาไปในโต๊ะ น้ำชายยามเช้ากับผู้นำศาสนา
<chuckles> ครับผม
กับท่านอิหม่ามยูโซะเนี่ย
ครับ
นะฮะ
อืม
โกลกกับที่เนี่ย
ครับ
จะเป็นด่านท่องเที่ยวแต่ถ้าเราไปดูสภาพัฒน์เนี่ยระเบียงเศรษฐกิจตัวใหม่เนี่ยมันแทงลงตรงนี้นะ
อา
แทงลงตรงนี้เพื่อจะเชื่อมโยงกันเลย ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซีย
โอ้ใช่ๆสนามบินเครือข่ายเชื่อมยังไงครับ
อ๋อเครือข่ายเลยฮะถ้าจะยก
ครับ
ถ้ามีการยกระดับที่จะให้เป็นสนามบินที่วิ่งได้ระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ อา
ผมว่าที่ narathiwat ก็มีความพร้อม
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็โดยเฉพาะของ
อืม
center ของทางด้านศาสนา
ครับ
ของศาสนาอิสลาม
ครับ
ที่จะต้องมีไปการไปประกอบพิธีทางศาสนาที่
อา
ต่างประเทศไป
ครับ
ทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์
อา ครับ
นะพี่น้องมุสลิมแถบนี้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งรัฐกลันตันที่อยู่ใกล้เคียงที่เป็นเครือญาติกันเนี่ย
ครับ
สามารถจะมาใช้สนามบินที่เนี่ย
หากถ้าไม่มีสนามบินตรงเนี้ย มันจะลำบากไหมครับในการที่จะต้องเดินทาง
ลำบาก ลำบากต้องไปหาดใหญ่
ต้องไปหาดใหญ่
จะไปหาดใหญ่
อืมพอบอกว่าเรามาทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยอยู่พอสมควร
ที่จะมานี่มันจินตนาการไปโอ้โห
อา
มันไม่อยากมาพอมาถึงกับผมแล้วบอกโอ้โหถ้ามาอิหม่ามไปแบบนี้
อา
มาถึงครับคนละเรื่องกันพอมาถึงนั่งคุยกันโอ้โหมุสลิมคุยกันแบบนี้มันก็
กังวล ครับ
เป็นคนละเรื่องที่เขาคิด
อาๆ
แสดงว่าไม่เลวอย่างที่เขาคิด
พูดถึงจังหวัดชายแดนใต้แล้วนะครับพี่ชิปนอกจากเรื่องของการค้าแน่นอนหลายคนนึกถึงเรื่องของความไม่สงบใช่ไหม
ครับ โอ้มีปัญหาเยอะมากนะครับคือคนไปนี่คงต้องกลัวแน่นอนผมไปผมก็กลัวนะเพราะต่อระยะทางก็จะมีด่านมีป้อมทหารเป็นระยะๆแล้วก็
ครับ คือการเดินทางเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่ความมั่นคงคอยดูแล
ใช่แล้วก็ตลอดข้างทางบางจุดเนี่ยก็จะมีป้ายประกาศจับ
ครับ
ซึ่งเจอเยอะมากนะครับประเด็นอย่างที่ผมคุยกับตัวอิหม่ามเนี่ยท่านยังมีความหวังนะคือท่านบอกว่าความรุนแรงต่างๆนั้นอาจจะเกิดจากคนนอกพื้นที่ในบางพื้นที่แม้แต่ตากใบเองนะครับทุกวันนี้ท่านให้ความมั่นใจโดยเฉพาะท่านปลูกฝังเยาวชนคนรุ่นใหม่ ให้ลดละเลิกเกี่ยวกับแนวคิดประเภทนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ด่านในด่านที่บูเกตาเนี่ยนะครับท่านก็บอกว่าความจริงแล้วจะมีศักยภาพในการลงทุนเยอะมากนะครับบริเวณจังหวัดโดยเฉพาะที่นราธิวาสทั้ง3ด่านเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังมีแผนพัฒนาด่านอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางด่านต้องการสร้างความมั่นใจก็คือว่า
ครับ
อยากให้ลองลงไปสัมผัสในพื้นที่จริง
ครับ
จะมีโอกาสที่นั่นมากมายโดยเฉพาะโอกาสเรื่องของการลงทุนและการส่งออกด้วย
ใช่ครับก็แน่นอนครับติดตามได้ในมิติโลกนะฮะคุณชิปเองพี่ชิปเองก็จะไปอีกฮะตะลุย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทุกด่านทั่วประเทศไทยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนสักครู่นะฮะช่วงหน้ากลับมานี่พี่ชิปฮะพูดแล้วมันน่าอิจฉาคุณดาวชาญชัยไปขับรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อปอร์เช่
ว่า ผมเห็นแล้ว ลงทาง Facebook ด้วยโอ้โห
เห็น
ถือว่าเป็นบุญวาสนาใช่ไหม
ใช่ฮะเห็นแล้วน่าสนใจนะรถยนต์ไฟฟ้าของปอร์เช่มันจะต่างกับยี่ห้ออื่นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในมิติโลกครับ
ครับ ครับ